โอเคผมเมื่อกี้ก็มีลูกค้า FC ทักเข้ามาทางเพจร้านครับผมบอกว่าจะเข้ามาดูเกียร์จัมโบ้ของเราครับผมเมื่อกี้ทีมช่างตรวจเช็คมาว่าแบตเตอรี่เก่าเราก็จัดไปเลยครับผมจัดลูกใหม่กันให้รอ FC มาเลยครับผม 3K แบตเตอรี่แรงดีไม่มีตกครับผม โอเคครับผมก็ลูกค้ามาถึงเรียบร้อยครับผมลูกค้าท่านนี้เดินทางมาจากอยุธยาเลยครับผมมาถึงก็บอกว่าชอบครับผมไม่ต้องลองรถพี่ขอขับกลับอยุธยาเลยก็จัดไปเลยครับผมต้องบอกว่ามา PP ของเราไม่มีคำว่าผิดหวังจริงๆครับผมได้สมหวังจริงๆครับผมก็คันนี้เป็นเกียร์จัมโบ้ K 2005 ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงครับผมแม่ต้องบอกว่ารถติดชึ่งครับผมก็ลูกค้าหรือ FC ที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดงหรือกระบะไว้ใช้งานหรือว่ารถไว้ขนของทำงานกันนะครับผม ก็ต้องรีบกันแล้วครับผมรถสวยและดีต้องบอกว่าช้าไม่ได้ครับผมไปแล้วครับผมเกียร์จัมโบ้ของเราก็บอกไว้นะครับผมลูกค้าหรือว่า FC ที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้สถานีตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผมหรือลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาทางร้านทางเราก็มีบริการจัดส่งสไลด์ทั่วประเทศครับผมซื้อง่ายๆเพียง3ขั้นตอนครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผมทาง PP ของเราก็มีรถให้เลือกมากกว่า60คันครับผมเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วครับผมก็นอกจากเราจะขายรถเราก็รับเทิร์นรับซื้อรถให้ราคาสูงครับผม